ฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลงแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ JOlasma Rejuvenating Facial Serum กระปุกนี้เลยใช้เป็นประจำต่อเนื่องทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ บอกเลยว่าฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ จางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่เลยเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็เนื้อครีมของเขานะคะ เป็นนวัตกรรมแบบ fluid ก็คือเนื้อครีมในรูปแบบของเซรั่มที่ซึมเข้าผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ มากกว่าครีมทั่วไปถึง สิบ เท่าเลย และใครนะคะที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าครีมตัวนี้นะคะเขาผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังจากประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะบอกลาปัญหาผิวขาดน้ำไปได้เลยค่ะ
ที่ช่วยยับยั้งการเกิดฝ้ากระได้ล้ำลึกถึงระดับเมลาติโนไซต์ที่ดีกว่าอาบูตินทั่วไปถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยค่ะ
ยิ่งใช้หน้ายิ่งเด็ก ผิวสวยใสดูอ่อนกว่าวัยอย่างมั่นใจนะคะ ต้อง JOlasma กระปุกนี้เลยค่ะ พิเศษสุดๆ หนึ่งร้อย ท่านแรกนะคะ จัดส่งฟรีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ